สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 16 เมษายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้พร้อมกันทุกบ้านเลยนะคะ ไปรษณีย์เปิดทำการวันพุธที่ 17 เมษายน ก็คือส่งออกจากแม่ค้าวันพุธนะ ของถึงลูกค้าประมาณวันพฤหัสศุกร์หรือเสาร์ไม่เกินนี้นะคะ บริเวณละแวกใกล้เคียงแม่ค้าก็จะถึงวันพุธพฤหัสนะคะ ถ้าลูกค้าทางภาคใต้จะถึงประมาณวันศุกร์วันเสาร์ไม่เกินนี้ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้มีไม้อัปเดตให้เนาะว่า ยังมีต้นไหนอยู่บ้างนะคะ ก็มาอัปเดตให้ใครสนใจก็สามารถ CF ได้นะคะ เห็นคลิปตอนไหนก็โทรเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ต้นไหนมีหรือหมดเดี๋ยวเราจะได้แจ้งกันอีกที แล้วก็รบกวนลูกค้าเนาะถ้าจะสั่งซื้อจริงๆอ่ะขอเป็นทักไลน์หรือโทรหาแม่ค้านะ เพราะบางครั้งอ่ะแม่ค้าลูกค้าพิมพ์สั่งไว้ใต้คอมเมนต์ในคลิปอ่ะสั่งไว้ก็ได้ แต่ทีเนี้ยเวลาจะสรุปยอดส่งที่อยู่เบอร์โทรกันอ่ะแม่ค้า เกรงว่ามันจะเป็นที่สาธารณะเกินไป ลูกค้าจะส่งที่อยู่และเบอร์โทรตรงนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยโอเคนะคะ เนื่องจากพวกนี้ต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นถ้ารับจริงๆนะคะ โทรหาหรือทักไลน์แม่ค้าได้เลย หรือพิมพ์เบอร์โทรตัวเองทิ้งไว้ก็ได้ว่ารับต้นไหนต้นไหนเบอร์โทรทิ้งไว้เดี๋ยวแม่ค้าจะได้โทรกลับไปแจ้งยอด แล้วลูกค้าก็จะได้ส่งที่อยู่กันได้นะคะ เพราะถ้าไปพิมพ์รับตรงนั้นแล้วอะ แม่ค้าก็จะได้ล็อกเอาไว้ให้ว่าลูกค้าเอาต้นไหน แต่ถ้าไม่มีการติดต่อกลับมาเลยแม่ค้าก็ปล่อยไม้ต่อนะคะ เพราะถือว่า เหมือนว่าไม่รู้ว่าจะเอาจริงหรือเอาไม่จริงมันติดต่อกันไม่ได้ไม่มีเบอร์แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลที่อยู่อะไรเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งถ้าจะเอาไม้จริงทักไลน์นะคะแอดไลน์มาหรือโทรมานะคะ หรือโทรไม่ได้แอดไลน์ไม่ได้ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ใต้คลิป นะคะ เอาต้นอะไรบ้างทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวแม่ค้าจะได้โทรกลับไปแจ้งได้นะคะ เพื่อให้แม่ค้าได้ติดต่อได้ เพราะถ้ามาพิมพ์รับลอยๆไว้อะเราเชื่อมจิตกันไม่ได้เด้อลูกค้านะแม่ค้าพิมพ์กลับไปก็อ้าวเราจะติดต่อกันทางไหนจะอะไรยังไงต่อมันคุยกันต่อไม่ได้เนาะเข้าใจไหมคะนะคะ เราจะได้สรุปยอดกันได้ไวขึ้น นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะอัปเดตให้จะเป็นไม้กระถาง 5.5 ถึง 6 นิ้วนะคะ5ต้นขึ้นไปส่งฟรีเหมือนเดิมมีปลายทาง ไม่ถึง 5 ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ 1 2 3 4 ต้นค่าส่งเหมา50 บาท CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีปลายทางให้สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ใบก้ามปูมีของอยู่ตลอดนะคะ ใครเห็นคลิปแล้ว ใครกลับจากต่างจังหวัดแล้วอะไรแล้วนะคะ จะเริ่มสั่งก็สั่งกันได้เลยนะคะ จัดส่งของให้วันพรุ่งนี้ทั้งหมดของจะถึงลูกค้าก็น่าจะประมาณพฤหัสศุกร์ประมาณนี้นะคะ ใบก้ามปูแจ้งราคาย้ำอีกที 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลโอน 130 บาท ปลายทาง 5 กิโล 170 บาท ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาท ส่วนโอนนะคะ จะอยู่ที่กล่องละ 130 บาท รับกิโลก็คูณไปได้เลยนะคะ รับกี่กล่องก็ 130 คูณไปได้เลย ใบสวยนะคะ ใบก้ามปูร้านของแม่ค้าเป็นสูตรพิเศษเฉพาะ ใบสวยคัดสรรชั้นที่มันมีจุลินทรีย์นะคะ มันผุ เขาเรียกว่าอะไรผุหมักหมมกันมาแบบธรรมชาตินะคะ มันอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ลองใช้ดูอะลูกค้าใบก้ามปูมันมีหลายแบบเนาะ บางทีถ้าเราใช้ใบใหม่ๆเกินไปอะ มันยังไม่มีความผุ มันจะไม่ค่อยอุ้มน้ำ มันไม่ดูดน้ำ มันไม่เก็บความชื้น ลูกค้าลองทดลองก่อนก็ได้ ใบก้ามปูมีเยอะนะคะ ทั่วประเทศไทยมีเยอะ ก็ทดสอบดูว่าที่ไหนใช้ดี โอเค ก็สั่งซ้ำได้นะคะ หรืออยากจะชอบใช้แบบใบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะคะ ของร้านแม่ค้าก็จะมีราคาประมาณนี้นะคะ รวมส่งให้แล้วทั้งหมด แล้วก็รับประกันการันตีของคุณภาพของใบก้ามปูค่ะ มาดูบอนสีกันนะคะ วันนี้มีอัปเดตนิดหน่อยนะคะ ก็จะ เพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะคะ อัปเดตให้ ก็จะมีต้นนี้ค่ะ เป็นชินบัญชรนะคะ อันเนี้ยเป็นชินบัญชรเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้มีอยู่ 4 ต้นเนาะ เอาต้นไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ ชินบัญชร กระถาง 5.5 นิ้วจ้ะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่า ชื่อก็ดีด้วยนะ เป็นมงคลนะคะ ชินบัญชรค่ะ มีอยู่ 4 ต้น ต้นละ 80 บาทจ้า แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าชัมพูวราช นี่นะคะ ชัมพูวราชโตขึ้นเขาจะเริ่มกัดพื้นออกเป็นสีอมชมพูอ่อนๆนะคะ มีเม็ดสีชมพูเข้ม พื้นออกสีชมพูอ่อนๆ เนี่ยจะเริ่มกัดเม็ดแบบนี้นะคะ ชัมพูวราช อันนี้เป็น ทหารของพระรามนะคะ ตัวเนี้ยเป็นเจ้าลิง เป็นทหารกองทัพของทางฝั่งพระรามนะคะ ก็ถ้าเคยดูจะเป็น เจ้าลิงตัวออกสีแดงๆหน่อยนะคะ ตัวนั้นชื่อว่าชัมพูวราช อันนี้ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ ก็เดี๋ยวโตขึ้นเขาจะกัดออกสีอมชมพู แล้วก็มีเม็ดออกสีแดงๆนะคะ อันนี้มี2ต้นในกระถางทั้งหมดเลยนะคะ มีอยู่3กระถาง ก็มี2ต้นในกระถางทั้งหมดเลย ให้ไปที่ 80 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ชัมพูวราชนะคะ เป็นทหารของพระรามโตขึ้นสวยนะ กัดสีสวย ไม้กัดสีพวกนี้ต้องเลี้ยงใจเย็นๆ โตขึ้นนะ ให้ผลตอบแทน ให้ความสวยงาม ให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจแน่นอนนะคะ 80 บาท มีอยู่3ต้นนะคะ ชัมพูวราช มี2ต้นในกระถางนะคะ ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นรัตนสิน รัตนสินมีอยู่3กระถางเนาะ ป้ายแดงมาแล้วแบบนี้นะคะเอาไป80 บาทนะรัตนสินนะคะรับต้นไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนี่นะจ๊ะ2ต้นนี้ให้80ไอ้ต้นสุดท้ายอันนี้เอาไป70 บาทมี2ราคานะคะต้นนี้กับต้นนี้เอาไป80นะอันนี้ให้ไปที่70 บาท แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะเป็นชายชลนะคะชายชลเอาไปที่ต้นละ70นะคะ70 บาทเป็นฟอร์มกอแหละนะคะเป็นฟอร์มกอป้ายแดงมาแล้วแบบนี้มีอยู่4กระถางนะชายชลนะคะเอาไป70 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นนางรากษสเทวีนะมีอยู่3ต้น1 2 3ตับนางสงกรานต์นะคะตับนางสงกรานต์ลำดับที่2ลำดับที่3ประจำวันอังคารนะคะนางรากษสเทวีป้ายมาแล้วแบบนี้เลยให้ไปที่กระถางละ80 บาทนะคะมีอยู่3กระถางป้ายสวยๆแล้วทั้งหมดนะคะป้ายฮับๆมาเลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นการุณราชนะคะเป็นยักษ์การุณราชเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะก็ให้ไปที่80 บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวโตขึ้นกัดสีแดงเข้มสวยมากนะคะนายมั่นปืนยาวพื้นแดงกระดูกเขียวนะเอาไป80 บาทเช่นเดียวกันอยู่ในตับวีรชนนะคะมีต้นเดียวค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะมีชื่อว่ามหายมยักษ์นะคะมีต้นเดียวนะคะว่างอีกแค่ต้นเดียว80 บาทเอาไป80 บาทแล้วก็มีนางยักษ์อีกหนึ่งนะคะเป็นเบญจกายนะนี่นางยักษ์เบญจกายนะคะโตขึ้นกัดลายสวยนะเขาจะออกป้ายด้วยกัดลายด้วยนะคะก็เอาไปที่80 บาทนะคะนางยักษ์เบญจกายจ้า ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะตรงนี้มีชื่อว่าหนุมานปราบไตรจักรนะคะมีอยู่แค่2ต้นนะว่างอีกแค่2ต้นนะให้อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะกัดสีมาแล้วสวยมากๆแบบนี้นะคะสะโพกกว้างๆนะเวลาดูบอนสีเราจะรู้เลยว่าทรงเนี้ยเนี่ยเป็นแก๊งหนุมานสะโพกกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเป็นหนุมานปราบไตรจักรมีอยู่2ต้นนะคะต้นละ100 บาท นี่ค่ะ ทางด้านนี้นะคะอันนี้มีชื่อว่ามหินทรา นะคะมหินทราอันนี้เอาไปที่70 บาทนะมีอยู่2ต้นนะคะเนี่ยเป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะก้านดำแข็งแรงมีอยู่2ต้นแล้วก็อันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อพูนบอน นี่นะจ๊ะกัดสีมาแล้วแบบนี้หลวงพ่อพูนนะคะเอาไปที่กระถางละ100 บาทนะคะ นี่จ้ะเริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้มีอยู่2กระถางนะแล้วก็ที่ว่างอีก1ต้นก็จะเป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานเนี่ยมี2ต้นในกระถางนะคะอันนี้ให้ไปที่90 บาทนะคะพรหมพิมานมีกระถางเดียวนะต้นนี้ต้นใหญ่อันนี้จะต้นเล็กหน่อยเปิดป้ายเพิ่งเปิดป้ายมาใบนี้นะคะนี่จ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านพเก้านะมีว่างอยู่2ต้นนะคะนพเก้าเป็นฟอร์มกอนะคะมี2ต้นในกระถาง เนี่ยแบบนี้นะคะเอาไปต้นละ80 บาทนะคะเปิดด่างมาแล้วนพเก้านะแล้วก็จะมีเป็นสุมาอี้ นี่ค่ะสุมาอี้นะคะกัดสีมาแล้วจะมีอยู่2ต้น นะคะสุมาอี้ก็เอาไปที่80 บาทนะคะมีอยู่2ต้นจ้ะ แล้วก็จะมีเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะนายจันหนวดเขี้ยวเอาไป70 บาท ตับวีรชนนะคะ อยู่ในตับวีรชนนี่จ้ะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เนาะในจานหนวดเขี้ยว70 บาทจ้า ต้นนี้นะคะก็เป็นบอนกาบนะ ชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ ว่างอยู่อีกแค่1ต้นเท่านั้นนะคะ ต้นละเทพนรสิงห์อันนี้ให้ไปที่90 บาทนะคะ มีต้นเดียวจ้ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็มีชื่อว่าเพชรพระอุมานะคะ มีว่างอยู่อีกแค่ต้นเดียวนะ ก็ให้ไปที่90 บาทเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ รับต้นไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายแดงมาแล้วแบบนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ เจ้าสาวอยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ ถูกใจต้นไหนทักหาแม่ค้าได้นะ ลืมบอกเบอร์ไว้นะ 0805194988 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย อย่าลืมกดติดตามแม่ค้าไว้นะ เผื่อคราวหน้าคราวไหนอยากได้ไม้ต้นใดหรืออยากได้ใบก้ามปูนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ส่งรวดเร็วแพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อจ้า ทางด้านนี้เป็นอุสามณีนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ อุสามณีให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ มีอยู่อีกสักประมาณ4กระถางได้นะ อุสามณีนะคะ โตขึ้นเป็นไม้กัดสีสวยมาก สมกับชื่อเลยนะคะ งาม น่าจะออกแบบว่าต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะ เล็กๆเขาเขียวแบบนี้นะ โตขึ้นกัดสีแดงสวยแน่นอนทุกต้นเลยจ้ะ100 บาทนะคะ อุสามณีค่ะ สุพรรณหงส์นะคะ ตับเรือพระที่นั่งนะคะ เป็นฟอร์มกอนะ เป็นฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางนะคะ โตขึ้นเขาจะกัดสีออกสีแดงๆนะคะ ใบยาวๆไปเลยนะ สุพรรณหงส์กระถางนี้เอาไปที่ต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ สุพรรณหงส์มี2ต้นในกระถางด้วยนะคะ มีกระถางเดียวนะ100 บาทจ้า แก๊งนี้เป็นอสงไขยนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะ อสงไขยให้ไปที่กระถางละ100 บาทละกันเนาะ มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 5 6 แบ่งให้6ต้นเนาะ อสงไขยนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทจ้า กัดสีมาแล้วแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะ เป็นตัวหน้าปกตินี่ด่างสวยมาก อันนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะ มณีล้อมเพชรนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่150 บาทนะ มีกระถางเดียวหน้าสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมใบใหม่ฮาร์ปเลยนะคะ มณีล้อมเพชรจ้ะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าฤาษีตาไฟนะคะ นี่กัดสีมาแล้วสวยมากนะคะ ฤาษีตาไฟกระถางนี้เอาไปที่390 บาทนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วเหมือนเปลวไฟเลยนะ ปู่ฤาษีตาไฟนะคะ เอาไปที่390 บาทอยู่ในกระถาง5นิ้วไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้เลย ล้น8ล้น9ด้วยนะคะ อันนี้นะ390 บาทเท่านั้นจ้า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ที่แม่ค้าแจ้งไปเมื่อต้นคลิปเนาะเนี่ยค่ะ บรรจุเป็นกล่องแบบนี้กล่องหนึ่งก็จะมีแบบนี้ทั้งหมด5ถุง จะแพ็คเป็นถุงละ1กิโลให้นะคะ แบบนี้ทั้งหมด5ถุงใน1กล่องนะคะ โอนจะอยู่ที่130 บาท ปลายทางอยู่ที่170 บาทนะคะ5กิโลนะ แต่ถ้าปลายทางรับ10กิโลจะอยู่ที่300 บาทนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยอำนวยความสะดวกให้แพ็คให้เป็นถุงละ1กิโลจะได้แบบนี้ทั้งหมด5ถุง นะคะ ราคาที่แจ้งไปคือรวมส่งแล้วทั้งหมดนะคะ ด้านในก็จะผุแบบนี้เลยนะคะ ใช้ดีฟูนุ่มมือละมุนมือมากนะคะ เนี่ยจ้ะเป็นใบล้วนนะไม่ได้ผสมแกลบไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะ ใช้แบบนี้ล้วนเลยก็ได้ หรือลูกค้าจะนำไปผสมดินที่มีอยู่แล้วที่บ้านก็ได้นะคะเผื่อซื้อมาแล้วพวก7ถุงร้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเขาก็ใช้ปลูกพืชพันธุ์อย่างอื่นเจริญงอกงามดีนะคะ แต่ถ้าปลูกบอนสีต้องทำให้มันโปร่งขึ้นนิดนึงก็เอาตัวนี้ไปผสมเพิ่มขึ้นได้ นะคะ อัตราส่วน1ต่อ1ได้เลย หรือใครจะใช้แบบนี้ล้วนๆดูได้เลยนะคะ คุณภาพแกะมากี่ถุงก็ได้แบบนี้นะคะ แม่ค้าขายคุณภาพการันตีให้นะจ๊ะมาตรฐานเดียวกันทุกกล่องนะคะ จะไม่มีอันนี้ผุอันนั้นไม่ผุอันนี้ใหม่ อันนั้นเก่า อันนี้ไม่มีนะคะ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้แล้วทั้งหมด ใครสนใจใบก้ามปูสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ จัดส่งของพรุ่งนี้ออกพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ จัดส่งไปรษณีย์เปิดทำการพรุ่งนี้นะคะ นี่จ้ะแล้วก็ใครสนใจบอนสีนะคะ ให้ดูไปแล้วเมื่อต้นคลิปเนาะก็สนใจต้นไหนนะคะ แจ้งชื่อบอนกับแม่ค้าได้เลย แล้วก็โทรมา หรือพิมพ์ในไลน์ก็ได้ หรือใครมี Facebook ก็ทักทางเฟซเนาะนะคะ 0805194988 โทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ CF 5 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี ไม่ถึง 5 มีค่าส่งเหมา50 บาทนะคะ มีปลายทางให้นะคะ อำนวยความสะดวกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ๊ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ มีมาเก็บตกอัปเดตให้ว่ายังมีต้นไหนอยู่บ้างนะคะนะช่วงนี้ก็ หมดเทศกาลแล้วล่ะนะคะ ก็กำลังเป็นช่วงที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะคะ สงกรานต์ผ่านไปนะคะ ดีใจได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดือนหน้านะคะ จะเป็นเทศกาลแห่งการเปิดเทอมนะคะ นะเทศกาลแห่งการเปิดเทอมอีกเดือนหนึ่งนะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีคลิปประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนโทรหากัน 0805194988 จ้า ติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยนะ พิมพ์ search หาได้เลยนะคะ สวนนิสาพรบอนสีนะคะ ติดตามได้ทุกช่องทางค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ